เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เป็น CEO รุ่นใหม่ คุณทราบไหมคะว่าการเป็นคนมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญต่อหน้าที่การงานแล้วตำแหน่งที่เราดำรงอยู่มากๆเลย เราอะค่ะส่วนใหญ่ก็มักจะสงสัยว่าทำไมนะเวลาที่เราฝึกมาตั้งนานแล้วว่ามันยังไม่มั่นใจสักทีหนึ่งรู้ไหมคะว่ามันมีทั้งหมด 5 ทักษะที่คุณนั้นจะต้องฝึกฝนให้กับตัวเอง ซึ่งเซฟบอกไว้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เซฟกำลังพูดต่อไปเนี้ยไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนทั่วๆไป แต่มันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องฝึกเพิ่มเติมขึ้นมา นอกจากหนังสือเรียนที่เราเคยเรียนกันมา และสิ่งที่เซฟรวบรวมมาเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เซฟต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมาจากประสบการณ์ของเซฟเอง แล้วก็จากที่เซฟนั้นได้สอนให้กับนักเรียนที่เป็น CEO และผู้บริหารมากมายเลยนะ ซึ่งทักษะแรกที่คุณจะต้องมีนะคะ คือทักษะการสร้างความอิสระค่ะ ทักษะการสร้างความอิสระค่ะ คือทักษะที่คุณนั้นจะกล้าทำถูกที่สุด และก็ผิดที่สุดค่ะ หมายความว่าการอิสระเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เราอะเขียนทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้อง และพูดทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องเป๊ะตามที่เราได้รับมาหรือเราได้เรียนมา เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเข้าใจผิดว่าความมั่นใจคือทำถูกทุกอย่าง แต่คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณพยายามถูกทุกอย่าง คุณรู้สึกยังไงบ้าง ดิ้นรนและเหนื่อยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าการที่คุณพยายามถูกทุกอย่างทำให้คุณรู้สึกขาดอิสระ คุณอาจจะไม่เคยตั้งคำถามให้กับตัวเองนะคะว่าทำไมนะ เวลาที่พยายามจะถูกทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำให้คุณนั้นขาดอิสรภาพในการพูดภาษาอังกฤษ ลองเอาไปตอบคำถามกันเล่นๆ นี่เป็นเพียงแค่ทักษะเดียวนะคะ ที่เซฟกำลังพูดถึง ยังเหลืออีกตั้ง 4 ทักษะเนี่ยที่กำลังจะตามมา เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ